เอาป๋าเหลา น่าจะไปลองรถเกรดครับ ไปไหน เอาบ่ลงบ่
เอาลงเอาเขาคนละช่องลงไปตัวลง
ฮะ
สองช่องเอาเขาคนละช่องไป
เอารถลง เอารถลงบ่
ลงว่าพวกนั้นมันต้องเอารถ บอกกับรถเกียร์ เอาลงมาจอดเนี่ยนี่คนละช่อง
ไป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  สงสัยจะไปเกรดเลยแล้วครับนี่ ลองระบบครั้งแรกนะครับนี่ มึงอะไร มึงย่านยังแล่นตรงๆนะมึง ไปเบิ่งป๋าเหลาครับป๋าเหลา เทสเทสเทส ถืกใจวะเนาะนี่ ฮาวครับพี่น้องได้รถใหม่นี่ฮาวไปตะนายเลยมึง ขับอยู่เบิดมือรุ่นปลุกเสกแล้วนี่ แหมเก่าแต่เก่าครับเช็คระบบเรียบร้อยวันเดียวครับ FC โทรมาผู้ใดมาก่อนกับฟ้าวมาเด้อนี่ท่านบ่เนาะ ผู้ใดก่อนกับผู้นั้นแหละครับ ผู้ใดมาฮอดก่อนกับผู้นั้นแหละเอาไป ป๋าเหลาบอกว่า ขายอย่างเดียวครับพี่น้อง เอา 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 จังได้เกาถอดลูกเป๊ะ เสียงนิ่มๆเลยครับทุกคน ล้างแล้วเรียบร้อยครับ สายที่รั่วป๋าก็ทำให้แล้วนะครับ นี่ ใช้งานได้เลย โอ้ ห้อยเพิ่นไปเกรดไม้ใส่วะนี่ จะไปเกรดไม้ใส่ ผ่านนะเนาะ
เบิ่งผลงานเลย
โอ้ มักขนาดครับพี่น้อง สายคันเร่งมันบ่ค่อยดี เออ โอ้ มองดึงดับบ่นั่น
ดูนี่ดึงดับ
โอ้ มาตรฐาน
ตัวดับนี่มันตั้งยาก เอามันไว้ตำนี้เลย
คือบ่
ไฟเลี้ยวไฟตาติดเบิด
เออ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ ปึ๊บพับปึ๊บพับ พร้อมใช้งานนะ เบิ่งไฟก็ติดแล้ว โอ้ แต่ว่าตัวนี้เป็นระบบสะเทือนครับ เครื่องบกเครื่องน้ำพี่น้องเบิ่ง
เห็นบ่น่ะ
เครื่องบกไฟตาก็ติด โอ้ หลอดนี่บ่ติด
เออ
นี่บ่ติดนี่
มันขาด
โอ้ มันขาด โอ้ นี่ของมันนี่เดิมๆเลยครับ นี่พี่น้อง ทนมาแต่นายครับ มาตรฐาน ไปลองแล้ว
ฝาหน่อยทุกวัน แนมบ่เห็นเนาะ
มันบังเสานั่นน่ะ ยกหัวเก๋งออกเลยเฮา บักตาว่า มาตรฐาน ประตูไหมคือว่าตัดออกประตูไหม
โอ้ยเบิดมือเนาะ
โอ้ยมันแม่นบ่นี่ 3-4 คนแม่เฮ็ดหยังอยู่เบิดมื้อ
ตัวมึงกูได้เห็นอยู่นี่
โอ้แบบใดนี่ บ่ผ่าน
สองคันพุ่นดิ
บ่ผ่าน ไปเลยเจ้าผู้ละคัน เอาคันนี้บ่ไปมื้อ
มันไปโกยดินขึ้นมาไหว
โอ้
เฮ้ย
มาตรฐานครับนี่
เฮ้ยมันแม่นออกแค่รถ
เช็คระบบเรียบร้อยครับโอ้เครื่อง สนมเลย เครื่องใหญ่ครับนี่ มิซู
ล็อกเบรกไว้มันหมด
ล็อกมันลงรถ ตัวลงรถโอ้มันมึนเลยหน่อย
กูตัวห้ำได้นี่เดี๋ยวมา
ฮะ
นี่แล้วพอดี
เดี๋ยวพอดีห้ำหน่อย กำลังมาครับคันนี้ เลยเลยเลยเดินหน้าเลย <laughs> ไหล มึงจะเบรกไหมแก้วไปมันลงมาเลย เออไม่เบรกเบรกอยู่บ่ โอ้ขับรถแม่ เออ เออมันต้องไปมันติดล้อมันต้องไปมันนี่แหละ มานี่มานี่เขามานี่นี่ เอาไปนี่ จานตุ้ยครับ ลงเทเลอร์ตอนเปียกนี่อันตรายครับไม่เราเบรกมันไม่อยู่หรอกทุกคนมันต้องปล่อยมันไหลลงเลยครับปล่อยมันตกปุ๊บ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 ลงมาเลยนะครับเพราะว่าเท้าเบรกนี่ มันเป็นเหล็กเนาะพี่น้องมันเปียกมันไหลครับมันอันตรายครับแต่ว่าเราจำเป็นต้องลงเพราะว่าเราต้องไปย้ายรถอีกนะครับเนาะนี่ แต่ว่าการที่ลงแบบถือวิธีก็คือ ต้องเดินลงเร็วๆกว่านี้ครับไปแล้วบ่ ยังอ๋อ นี่จอดข้างหน้าผมก็ได้เดี๋ยวผมรถเข้านี่จอดข้างหน้าเลยก็ได้ โอ้ล้อใหม่อ่ะช่างเบล
ล้อใหม่อ่ะ
โอ้คือดิ เดี๋ยว ฮะ บอกแกจอดตั้งหน้าเอารถลงก่อนไปเดี๋ยวรถเขา อู่ป๋าเหลานี่แน่นทุกช่องครับแน่นทุกระบบ โอ้ เอาหน่วยนี่บ่ จารย์ปู ฮะ
ได้แล้วสองหน่วย
โอ้ แม่นแล้ว ได้แต่แบตข่อยเนาะ โอ้ บ่ผ่านเลย
โอ้ย ของใหม่ ของใหม่
ขัวสูตรเบิดเหรอ ลงไหนวะ เบิ่งผลงานป๋าเหลาครับ ร่องรอยครับ
เละกว่าเก่า
เละกว่าเก่าครับพี่น้อง นี่เพิ่นลองรถ แหม ลองระบบครั้งแรกป๋าเหลานี่ เล่นหน้าอู่เลยครับนี่ อู่อยู่นี่ก็ลำแมมซอยนี่แหละเราว่า เอาใกล้ๆ เลย แต่ว่าข่อยว่าเขาสิจ่มเด้นี่มันเปียก <laughs> มาเกรดยามเปียกนี่มันแฉะครับพี่น้อง ต้องเกรดยามแห้งครับ คือว่าล่ะ ลองรถเนาะ ได้หมดเลยครับทุกคน ป๋าบอก จัดให้ครับ เร็วๆ เร็วๆ เอ้ย ทำงานเหมือนคนป่วยเลย โอ้ โอ้ นู่น รถตู้ก็มา ปิกอัพก็มา พี่น้องเอ้ย จักหยังเป็นหยัง อู่ไปหยังเรานี่ รถหลายขนาดครับ รถเกรดเด้อครับเด้อ เอฟซีผู้ใดทันก็ทันเด้อครับเด้อ เบอร์โทรก็ 0884746382 นะครับ โทรมาได้ 25 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ข่อยรับสายจนหึ่นครับ ก็เลยบอกเขาเจ้าว่า บอกทุกคนนั่นแหละว่ารถเช็คอยู่ครับ เช็คบ่ทันแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเช็คแล้ว เดี๋ยวผมสิโทรมาหาผมใหม่ครับ เพราะว่าลางเทื่อผมโทรกลับก็บ่ครบทุกคนครับ มันหลายคนเนาะครับเนาะ เอา พบพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เดี๋ยวลำลาท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ เฮ้ย มึงเติมสองที่ป่ะนี่ มึงเติมสองที่ป่ะ
บ่แล้ว
มันคือขวดขาว